คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำไม่สุภาพผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำสำหรับเด็กก่อนที่จะดูคลิปนะครับ สวัสดีครับพบกับอิตตะยะสปานะครับวันนี้เรามาพูดถึงเกมครับ เกมที่เราเล่นเป็นประจำก็คือเกมล่าสุดได้มีการอัปเดตนะครับทำให้ภาพแสงสีเสียงรู้สึกดีขึ้นนะครับตั้งแต่ผมเล่นมานะครับรู้สึกว่ามีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับต้องฝากขอบคุณนะครับทางนักพัฒนา ของเกมด้วยนะครับที่ทำให้พวกเราได้เล่นสนุกแล้วก็มีอะไรหลากหลายขึ้นนะครับ ก็ผมก็จะคอยเล่นและติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์เกี่ยวข้องกับเกมเลยนะครับนี่คือมาแนะนำหรือมาพูด ให้เพื่อนๆที่เล่นเกมครับได้รู้จักกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการอัปเดตในครั้งนี้ จะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นนะครับ
Ready?
ไปลุยกัน
Go!
สวัสดีครับ นี่ครับ อินตตายะสปะ วันนี้เรามาอัดคลิป ปะทะครับปะทะ นำทีมด้วย ปะทะครับ4 5 ต่อ 5มีบูมครับอินตตายะสปะเจอราดแล้วก็สายหื่นครับวันนี้จะมา นัดกันมาปะทะแบบบูบูมันๆครับ ดูว่าทีมไหนจะชนะกันไปติดตาม เจอ ครับโอ้โห โอ้ my god มาดูว่าใครจะเจ๋งกว่าใครครับวันนี้ เปลี่ยนปืนมาไม่ไหวอย่างเงี้ย ล่วงอ้าวตายเปลี่ยนปืนนะผมล่วงไงเนี่ย เอาไปลูก go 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 เปลี่ยนปืนไม่ทันครับไม่เป็นไรครับ อันนี้มันอยู่ที่ฝีมือครับ
Hardpoint locked down. Hardpoint contested. We've taken the lead. Hardpoint contested.
ขโมยปืนทำไม นี่แหละ อ๋อ นี่คือจัดจุดนัดรวมปะทะ เฮ้ยใช่ไหมโดนสอยหมดเลย
Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint.
หนึ่งศพ
Hardpoint is ours.
สอยแล้วครับ สอยครับพ่อแม่น้อง ยืมปืนเขามาสอยครับ
ยูทูบอยู่ตานี้
ยิงครับ เรียบร้อยครับ ยิงศพ
เกมเล่นก่อนก็ได้
ครับ สอยครับ
Hardpoint identified. Friendly swarm activated.
นี่ยืมปืนเขามาสอยนี่ครับโอ้โหเปลี่ยน ที่นี่ฮะที่นัดปะ
Hardpoint lost.
เอาสายบัว เอาทำอะไรอ่ะคุณทำอะไรคุณวิ่งไปไหนคุณวิ่งไปไหนโอ้โหสอยครับตอนนี้อ๋อยิงผมว่าสอยครับ อ๋อนี่ก็ยิงผมอีก สอยครับ จัดไป คุณไม่น่ายิงผมปล่อยสุนัขนะครับ ถ้าบ้านผมห้องว่าหมาครับ ผมตามมันไปครับ โอ้โหเรียบร้อยมันก็เอ้าทำอะไรคุณอ่ะ ทำอะไร ทำอะไรครับคุณทำอะไรอ่ะคุณทำอะไรคุณอะไรฝีมือถึงไหมทำไมอย่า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 อวย มาดูกันครับว่า ศัตรูแม่เริ่มเกิดไม่ทันเลยอ่ะโอ้โห ขออนุญาตไม่ได้เปิดกล้องครับวันนี้เพราะว่าเปิดกล้องเมื่อไหร่มันมีสิ่งกีดขวางเฮ้ยใครบังอาจ ใครบังอาจวันนี้ ไม่เห็นครับถอยหลังครับแอบถอยหลัง ผมคิดว่าทีมผมต้องเป็น number one อยู่แล้วชนะแน่นอน ตั้งป้อมบนอันนี้เลยงานเนี่ยจบ ตั้งเป็นคนวันนี้แล้วครับโอ้โห สายเก่าครับผมจะตั้งด้านล่าง นี่อะไร ตั้งคู่แล้วให้ตั้งคู่เลย ผมหมุน ยิงโอ้ โหยิงอะไรคุณทำอะไรฮะ
Friendly swarm activated. Friendly swarm activated.
ผมยังไม่ตายเลยครับทำไมคุณนะ ชอบยิงผมไม่ใช่บอกเลยก่อน จับสอยแล้วนะคุณอ่ะเอาปืนยิงคุณตายนะ
ฮะ ทำไม
เอ้าเจอแล้วพวกใครบ้าง เอา ครับเกิดมาสอยครับ ไม่น่าเกิดมาอะไรเกิดมาก็ตายครับไม่น่าเกิด ดูแลตัวเองหน่อย
ฮะ เปิด
ไม่ดูแลตัวเองอะไรเกิดมาก็ตายอย่างเดียว หน่วยสู้ครับบูมครับบูมมาครับ ยิงคู่ครับโอ้โหดูดิดูฝีมือ ดูมือผมดีผมไม่อยากจะคุยอ่ะจัดไป อันนี้ไหนโอ้โหขนาดยิงยังไม่ถูกเลยจัดไปจัดไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหใครมาสอนวะ ไม่น่าเชื่อครับ ไม่มีใครสามารถสอนมาได้โอ้โห เดี๋ยวผมต้องไปล้างแค้น อิตตายาสปาไม่มีใครสอยได้วันนี้ผมจะไปล้างแค้น ผมตั้งทีมตั้งป้อมสอยมา มาดิมาดิมาดิโอ้โหเรียบร้อยครับ ชนะ โอ้ my god 150 ต่อ 11ครับดูครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อมาดูกันครับว่าใครจะได้อันดับที่เท่าไหร่ครับ ระหว่าง5ทหาร4 5ทหารว่า5ตำรวจ มาดูครับว่าได้ที่เท่าไหร่กันแต่ละคน ใครจะเป็น number one โอ้ <laughs> บูมได้ที่หนึ่งเจอราดได้ที่สองสายหื่นได้สามละอิตาต้าไปไหน อิตาต้าร่วงครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไว้รอบหน้าผม อันนี้ผมอ่อยให้เฉยๆครับ
เดี๋ยวผมไปเล่น
ผมอ่อย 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 โอ้โห
เดี๋ยวผมมาเล่น
รอติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ อิตาต้า ยะซะป๊ะ